ที่ครูเพิ่งรู้เล่า ว่าเตรียมอยู่มันไม่เหมือนแต่แรกแล้วเธอว่า ยุคปัจจุบันนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะเธอว่า ของมันแพงขึ้นไป ครูเพิ่งไปหลาดมาตะกี้ครูตกใจเลย ครูไม่เคยรู้นะครูไม่ได้งอกตลาดเกงมาหลายวันแล้วไงลูกวันนี้ครูไปงอกตลาดเงงครูไปมาด้วยตัวเองเลยนะ เมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนนะลูกนะครูปาตังไป100ตอนสมัยครูเงียดเงียดนะลูกตอนครูเงียดเงียดตัวเล็กๆนะตัวเต้าฉีด ครูปาตังไป100เดียวลูกได้กล่องหลบมาลุยแมท แต่เล็กเดียวใจครูปาตังไป100แต่ว่าได้กล่องมาจิตเดียวเอง ได้มันจริงสองจริงเอง คือว่ามันไม่ใช่ตั้งแต่ของแพงนะลูกนะคือสมัยก่อนคือที่ครูได้ของมาเยอะเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีกล้องวงจรปิดไงลูก แต่ทุกวันนี้ไปหลาดแล้วมีกล้องวงจรปิดติดเต็มแมทเลย ได้กล่องมานิดเดียวเอง เจ้าของร้านปลือยังต่างปนนั้นติดทุกมุมเลย ทำงานไม่ได้เลยครู